สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีผ่านช่องทางของเรา ได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท กับ Mazda CX ไฟว์ สองจุดศูนย์ S ตัวท็อปครับ ปี สองพันสิบสี่ สวยๆ สภาพนางฟ้า สีบรอนซ์นะครับ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถสวยกิฟแบบนี้จัดไฟแนนซ์ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากครับ ที่นี่ที่เดียวครับ ใครอยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลมาดูรถกันได้ครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองมีมากกว่า หนึ่งร้อย คันให้เลือก และรถตรวจสุภาพอย่างดีเยี่ยมคัดสรรเกรด A มาให้แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆ งามๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกง่ายจริงๆครับ ส่วนซื้อสดมาคุยราคากันได้ครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ผิดหวังครับกับใครที่ตามหา Mazda CX ไฟว์ Gen นี้สวยๆ ปีใหม่ๆ ไม่แท้เครื่องยนต์เดิม ระบบเกียร์ทำงานดีสูงสุดครับ ภายในกว้างขวาง